สวัสดีครับ ผมนายเกริกชัยนรสิงห์ ตำแหน่งนักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจเรือนจำกลางสมุทรปราการครับ เรือนจำกลางสมุทรปราการเป็นหน่วยงานหนึ่ง สังกัดกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม มีภารกิจหลักอยู่2ประการด้วยกัน ภารกิจหนึ่งก็คือควบคุมผู้ต้องขังมิให้หลบหนี และอีกภารกิจหนึ่งก็คือการพัฒนาผู้ต้องขังซึ่งอยู่ภายในการควบคุมของเรือนจำ เรือนจำกลางสมุทรปราการได้พัฒนาผู้ต้องขังโดยใช้กระบวนการพัฒนาร่วมลงนามความตกลงความร่วมมือกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางบ่อ ซึ่งปัจจุบันเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ โดยร่วมลงนามตั้งแต่เรือนจำกลางสมุทรปราการย้ายมาอยู่ที่อำเภอบางบ่อ ปี 2543 เป็นต้นมา โดยในปีที่ผ่านมา 2565 ภาคเรียนที่ 2 มีผู้ต้องขังซึ่งสนใจสมัครเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ผู้ไม่รู้หนังสือประถมศึกษาม.ต้นและม.ปลายจำนวนประมาณ 1,126 คน และต่อเนื่องมาถึงภาคเรียนที่ 1 ปี 2566 นี้ มีผู้ต้องขังซึ่งสนใจสมัครเรียนจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1,102 คน การจัดการศึกษาภายในเรือนจำมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันกับการศึกษาข้างนอก เพราะฉะนั้นเราจึงจัดการศึกษาเป็นกลุ่ม เป็นการพบกลุ่มนะครับ โดยนักศึกษานักเรียนทุกคนที่เป็นนักเรียนจะต้องมาเรียนพบกลุ่มทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ1ครั้ง โดยมีผู้สอนซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นครูประจำกลุ่มนะครับ จากเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ภายในปฏิบัติหน้าที่ภายในเรือนจำอยู่แล้ว จึงมีความสะดวกในการพบกลุ่มให้กับพี่น้องผู้ต้องขังซึ่งเป็นนักเรียนของศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่วนหนึ่งเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมราชทัณฑ์ ซึ่งเป็นงบประมาณในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะ และเรา ได้รับการสนับสนุน สื่อส่งเสริม ในการเรียนการสอน จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ ด้วยดีเสมอมา นอกจากนั้นครูประจำกลุ่มของเรือนจำเรา ก็ยังได้ จัดหาสื่อ มัลติมีเดียซึ่งเป็นระบบออฟไลน์ ในการเข้าไป เพิ่มทักษะเพิ่มประสบการณ์ ด้านต่างๆให้กับพี่น้องผู้ต้องขังซึ่งเป็นนักเรียน ด้วยดี เสมอมา กิจกรรมที่เราจัดเสริมให้กับพี่น้องนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ต้องขังก็จะมีกิจกรรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อนั่นก็คือกิจกรรม ยุวกาชาด และกิจกรรม ลูกเสือเป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นะครับและ เสริมด้วยการฝึกวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งเป็นจุด หลัก ที่ผู้ต้องขังต้องการ เนื่องจากนักเรียนซึ่งเป็นผู้ต้องขังนั้นมีอายุ เกิน 20 ปีแล้ว นะครับทักษะประสบการณ์ในการฝึกวิชาชีพจึงมีความจำเป็นมาก ในการที่จะนำไปใช้ ในการประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ การเรียนการสอน เมื่อผู้เรียนซึ่งเป็นผู้ต้องขัง มาเรียนแล้วเนี่ย ก็จะได้รับผลประโยชน์ขณะที่ต้องโทษนะทุกภาคเรียนจะมีผลการเรียน ให้ เป็นเกรดเฉลี่ย ให้กับผู้ต้องขังนำไปใช้ ในการยื่น ขอใช้สิทธิ์ใช้ประโยชน์เลื่อนชั้น นะครับปรับชั้นให้แก่ผู้ต้องขัง ตลอดนะครับและนี่คือประโยชน์หลักซึ่งผู้ต้องขังก็ ยินดีและก็พอใจอย่างมาก เมื่อผู้ต้องขังเรียน จนครบหลักสูตรก็คือจบหลักสูตรก็จะได้ รับ การมอบ วุฒิการศึกษาจากศูนย์ ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อมีศักดิ์และสิทธิ์เช่นเดียวกับนักเรียนนักศึกษาซึ่งอยู่ภายนอกเช่นเดียวกัน เมื่อจบแล้วถ้ายังไม่พ้นโทษ นะครับนักเรียน ก็จะ ใช้วุฒิการศึกษานี้ ถ้าจบม.ต้น ก็จะนำไปใช้ในการศึกษาในระดับปวช.หรือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพซึ่งปัจจุบันทางเรือนจำได้ร่วมกับ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการจัดการศึกษา ในระดับปวชคอมพิวเตอร์ธุรกิจและแผนก IT นะครับ ผู้ที่จบม.ปลาย นะครับก็จะนำวุฒิการศึกษานี้ไปใช้ประโยชน์นะถ้ายังไม่พ้นโทษก็จะเอาไปเรียนมสทซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ที่นำวุฒิการศึกษาจากกศน.ไปใช้ในการเรียนปวช มีประมาณ 15-16 คน และผู้ที่นำวุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไปใช้ในการสมัครเรียนมสท เป็นระดับปริญญาตรี ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ ได้ให้โอกาสนะครับแก่ ผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายสามารถเรียน ในเรือนจำได้ มีการจัดการเรียนการสอน นะครับส่วนหนึ่งเหล่านี้นำไปใช้ในการเรียนมสทปริญญาตรีมีประมาณถึง8คน นะครับ บุคลากรเหล่านี้นะก็เมื่อจบ การศึกษาทั้งหมดเนี่ย นะครับก็จะนำไปใช้ประโยชน์ ในการดำเนินชีวิต ใน พ้นโทษ อาวุธไปใช้ในการสมัครงาน นะเพราะว่ามีวุฒิการศึกษาที่เพิ่มขึ้นแล้ว หน่วยงานข้างนอกก็จะให้โอกาสในการ รับสมัครงานรับทำงาน อันนี้คือสิ่งที่เป็นเป้าประสงค์ของ เรือนจำและกรมราชทัณฑ์ โดยได้ รับความร่วมมือและสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อเป็นอย่างดี ก็หวังว่าผู้ที่จบไปแล้วนะครับจะนำ วุฒิการศึกษาเหล่านี้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพมีชีวิตอยู่ในสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุข สมกับ วิสัยทัศน์ ของกรมราชทัณฑ์ที่บอกว่าเราจะคืนคนดีสู่สังคมโดยไม่ต้องกลับมาต้องโทษซ้ำอีกต่อไป สวัสดีครับ